ขอต้อนรับเข้าสู่ JMpia Channel
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนตอนนี้หนูสิพาพี่ๆทุกคนไปเบิ่งอัน ยายบุญข้าวสากเด้ยายบุญข้าวสากอยู่วัด มื้อนี้เป็นมื้อยายบุญข้าวสาก ฮะ แม่น มีสาดบ่เดี๋ยวสิขี่รถอันนี้ไปรถกระบะ เดี๋ยวสินั่งข้างหลัง เอาอันนี้หน้าจอแตกเด้นี่ แม่น อันนี้อันอุปกรณ์ จะเอาไปยาย แม่นแล้วก็มีคนขับรถคนขับรถชื่อว่าสมศักดิ์จ้างมา เดี๋ยวต้องใส่แมสนำเด้ค่ะ เดี๋ยว มันเป็นอัน เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อไปยายบุญข้าวสากเนาะให้บรรพบุรุษคน คนที่ตายไปแล้ว มันเป็นฮีตสิบสองฮีตสิบสองนี่ฮีตนี่สมัยหนูเรียนฮีตนี่แปลว่าจารีตแม่นบ่เขาเอิ้นว่ามันเป็นจารีตประเพณี
บุญข้าวสากนี่มันสิเป็นของภาคอีสาน คนอีสานนี่เขาสิเฮ็ด อ่า บุญข้าวสากนะคะ พอฮอดสิบห้าค่ำเดือนสิบเนี่ยเขาสิไปเฮ็ดเลยนะเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
ถ้าผู้ใด รู้
บอกหนูได้นะคะพี่ๆทุกคน อันนี้นะคะก็กำลังสิพากันไปวัดหนูก็แต่งของแต่งอิหยังแล้วล่ะค่ะกับคุณแม่เรียบร้อยหมดแล้ว ผลมงผลไม้หมากไม้ข้าวขนมอิหยังจั่งซี้ก็มีเบิดแล้วค่ะพี่ๆทุกคน นี่กำลังสินั่งกระบะไปนำกันกับคุณแม่นะคะ ขี่รถเพิ่นไปค่ะ บ่แม่นรถหมู่หนูดอกค่ะ <laughs> รถหมู่หนูจอดไว้อยู่เรือนนะคะ อันนี้ก็ขึ้นรถไปนำเพิ่นนะคะ สองคนแม่ลูก ขึ้นไปเพิ่นมาแวะ ชวนก็เลยเออไปนำเพิ่น นี่นะคะ แดดแดดพี่ๆทุกคนตื่นเช้ามาก็แดดโลด ตอนนี้รถออกแล้วเด้อค่ะพี่ๆทุกคนก็สิพ้อหมู่หนูสองแม่ลูกนั่งเฮียงเคียงข้างกันสองลองสองคนเด้อค่ะ นี่ก็หมู่หนู กำลังไปวัดกันนะคะ วัดในภาษาจีนซื่อเมี่ยวซื่อเมี่ยวแปลว่าวัด แต่ว่าที่แรกว่าสิพากันย่างไป แต่ว่าวัดนี่ก็เป็นบ่ไกลบ่ไกลคันว่าสิใกล้ก็บ่ไกลคันว่าสิไกลก็บ่ไกลแต่ว่าคันว่าถามว่าย่างได้บ่ย่างได้อยู่แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาจั่งซี้แหมค่ะ <laughs> หนูเว้าอิหยังของหนูอะ พี่ๆทุกคนเข้าใจบ่คะ <laughs> ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวคำว่า วัด เอ้ยวัดหนูสอนไปแล้ววัดภาษาจีนซื่อเมี่ยวนะคะ ไกลนี่ภาษาจีนจิ้นจิ้นไก่ หยวน หยวนไก่ นี่ค่ะหมู่หนูก็นั่งไป นั่งไปเว้าไปฟ้อยไปนะคะสองแม่ลูก เดี๋ยวไปเจอกันอยู่วัดนะคะพี่ๆทุกคน นี่ใกล้ฮอดแล้วเห็นกำแพงวัดแล้วพี่ๆทุกคนนี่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 ฮอดแล้ว นี่ นี่ฮอดประตูแล้ว เย้ เลี้ยวไป เลี้ยวไป นี่นะคะ เข้ามาในวัดก็สิมีพระองค์ใหญ่อยู่นะคะ อืม ผู้ใดสิเข้าวัด เพิ่นก็ต้องแวะมากราบไหว้ขอพร นี่พ่อไทบ้านเดียวกันนะคะ เพิ่นก็มาหา เอ้ย ไทบ้านเดียวกันแม่นค่ะ เพิ่นก็อยู่บ้านนำหมู่หนูเนี่ย <laughs> เอ้ย หนูเว้าอิหยังล่ะ ก็พ่ออันนี้ล่ะค่ะ พ่อคนอยู่บ้านเดียวกัน เพิ่นก็มาคือกันนะคะ มาเฮ็ดคือกัน จอดรถแล้ว วันนี้ก็สิลง แล้วก็สิย่างไปวัดนี่หนูให้เบิ่งวัด กว้างดีอยู่เดะค่ะ วัดบ้านหมู่หนู กว้างร่มรื่นร่มเย็นดีค่ะ เป็นแบบ พอมาฮอดวัดแล้วบ่มีแดด มีแดดนิดนึง นี่ค่ะ อันนี้เป็นศาลาที่ยามคนมาคนสิเข้าไปเฮ็ดพิธีอยู่ในนี้นะคะ หมู่หนูก็สิได้ย่างเข้าไปคือกันนะคะ แถแดน อันนี้ก็แม่หนูนะคะ กำลังย่างเข้าไป นี่บรรยากาศนะคะ บรรยากาศอยู่ในศาลาก็สิเป็นประมาณนี้ คนหลายแบบหลายแฮง เต็มศาลาเลยนะคะ พี่ๆทุกคนเหินตัวเหริน อันนี้ก็มีคุณยายผู้เฒ่าเนี่ยแหละค่ะ เพิ่นย่างมาคือกัน หนูมา หนู หนูกับแม่นี่คิดว่ามาแต่เช้าแล้วเด้ค่ะ แต่ว่ามีคนมาก็แต่เช้ากว่าหมู่หนูอีก <laughs> หมู่หนูมาประมาณสามโมง สามโมงเช้า แต่ว่าพิธีสิเริ่มตอนห้าโมงนะคะ หมู่หนูก็ต้องรอเวลา ขนาดหมู่หนูมาสามโมงเช้ายัง ยังเต็มอะค่ะ ศาลา ก็คือหมู่หนูได้นั่งหม้องติดประตูเลยหม้องทางออกนะคะ เพราะว่าคนมันหลายแรง เดี๋ยวหนูสิถ่ายภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งนะคะ แต่ว่าพอมานั่งในศาลาหม้องนี้แล้วเพิ่นก็สิพาเฮ็ดพิธีนี่ล่ะค่ะ ก็เฮ็ดพิธีของเพิ่นนี่ล่ะค่ะ หมู่หนูก็เฮ็ดไปนำเพิ่น อันนี้ก็จุดเทียน นี่ค่ะ พอเฮ็ดพิธีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ออกมายายแล้วกับคุณแม่ นี่ค่ะ หนูก็ขออนุญาตถ่ายนะคะ นี่ แม่หนูก็สิเอาใบตองมาวาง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 ไว้นะคะ เฮ็ดเป็นถาดเป็นจานเนาะค่ะ เฮ็ดไว้นะคะ รอง รองไว้ แล้วก็มีเทียน มีดอกไม้ มีกล้วย มีแนวอยู่แนวกินนี่นะคะ หลายค่ะ เต็มตะกร้าเลยค่ะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งว่ามีอิหยังแหน่ เอาเงินใส่พร้อมค่ะ ให้เพิ่นเอาเงินไปใส่ ข้าวต้ม มีแกะไว้ อันนี้ก็ห่อข้าว หลายอย่าง บักแอปเปิล แก้วมังกร บักลองกองลองสาดมีหมดค่ะพี่ๆทุกคน ข้าวต้มหัวงงหัวงอกมีหมด ส้มโอก็มี บักอึ ฟักทอง โอ๊ยหลายค่ะ เว้าบ่เบิด ผลไม้มันมีหลายนะคะ แล้วก็แนวกิน ปลาดุงปลาดุก แจ่วอิหยังซี้ โอ้ มีหมดพี่ๆทุกคน แบบปิ้ง ซี้นอิหยังซี้ก็มี มีหมด มีหลายอย่างแหมค่ะพี่ๆทุกคน เกลือพริกมีหมดนะคะ มีซุอันซุแนวนะคะ พลูหมากอิหยังซี้ก็มีหมดนะคะ เอามาเบิดหลายอย่างค่ะพี่ๆทุกคน ให้เว้ามัน มัน มันเว้าบ่เบิดดอกค่ะ มันหลายอย่างนะคะ ก็ขออนุญาตแบบเว้าส่ำนี้ซะก่อนนะคะ นี่ก็ตามรูปภาพเลยค่ะ หน่อไม้ก็มี เอาขนมก็มี นี่น้ำมีหมดนะคะ ตามรูปภาพเลยนะคะพี่ๆทุกคน ที่หนูเอาให้เบิ่ง มีหลายนะคะ อันนี้ก็คุณแม่หนูเลาก็กำลังสิจุดเอิ้นบรรพบุรุษนะคะ หรือว่าญาติที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วนะคะ มากินอาหารที่นำมาให้ในมื้อนี้นะคะ
เบิ่งเอิ้นเพิ่นมากินข้าว
ไปหนูมาสร้างไปสักหน่อย มีหน่อยสองหน่อย มีท่องออกลาง มีท่องถึงรุ่นหน้า พ่อใหญ่ ญาติ ชาติปากลาบ จ้อยปากลาบ มาเอาเด้อลูกหลานลูกเต้า มาส่งมาส่งข้าวส่งน้ำส่งปลาเราที่ต่อไปมีญาติมีหยังก็มาเอา เพื่อนเพิ่นมาเอามาหอบมาเอาคือได้ให้อึดให้อยากมีผักมีอยากมีทุกแนวทุกแนวผลไม้ ของหวานมีทุกสิ่งทุกอย่างบ่ให้อึดให้อยากมาหอบมาหาบเอาเด้อ หลวงพ่อคำเอ้ย คำสิงนู่นหน้ากัน มีมนต์มาเอาเด้อของมาเอาน้องนุ่งมาส่งกับข้าวกับน้ำแล้ว เอาไปอยู่ไปกิน น้องนุ่งให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยหาขึ้นมาสิ่งใดขอให้ ได้สิ่งนั้นให้เงินทองทองไหลมา กองโคโยไว้ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งให้ถูก หวยลอตเตอรี่ให้ถูกหวยใต้ดินให้ลูกหลานให้โชคให้หมานเด้อแม่ใหญ่พ่อใหญ่เอ้ย มาเอาเด้อสาธุแม่ยายนง ใช่อัน
น้องวันสีจันทร์
อนงวันศรีแจ่มชัย ว่า ขึ้นบ่ออกก็มาเอา เอามาหอบมาหาบเอาเด้ออันใดก็ได้ให้บ่อึดบ่อยากมาหอบเอา ทางบ่มีลงก็มาส่งข้าวส่งน้ำมาเอานำข่อยเด้อเอาไปกินห่อไปกินดื้อไปอยากเจียวหยังก็มีทุกสิ่งทุกอย่างบ่สาธุให้ร่ำให้รวย ความเจ็บความไข้ยังมีปวดแขนปวดขานี่ก็ให้ช่วงให้เซา เอามานี่มา
แล้วแล้วแล้วค่ะพี่ๆทุกคนเดี๋ยววันนี้เพิ่นก็สิมาเอา อืมเพิ่นก็จะมาสิมาเอา เราก็รอ รอเพิ่นสิตีแบบ ตีฆ้องอีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาไปให้ที่บ้าน
ลูกหลานมาผิดมาผิด
เอ้ยเอามาให้เพิ่นเรื่องอิหยังจั่งซี้เดี๋ยวพี่ๆทุกคน พ่อแม่ อ้าวแม่รอหยัง เดี๋ยวรอก่อน แม่รอหยัง แม่เดี๋ยวไปเกะแกะนั่นซอยย่าแล้วก่อนเด้อเราไปอยู่ไสบ่ บ่เห็นว่ะ ตอนนี้ก็กำลังสิ มาเก็บของนะคะ เก็บไปให้ เก็บไปเรือนเนาะ ไปให้เจ้าที่เจ้าทาง
อีก
เงินเก็บบ่ ให้เพิ่นมาเก็บเอา เสร็จแล้วเดี๋ยวพวกหนูกำลังจะกลับบ้าน กลับบ้านแม่นเปียจ้า เดี๋ยวแล้วถาเฮาอยู่แม่ เอาคือสิขี่ไปแล้ว ลืมว่าแม่นลืมเฮาตินี่ขี่ไปแล้ว <sighs> เรียบร้อย
ไป ไปจะไปส่ง
เปิดถ่ายก่อน ตอนมาก็มานั่งถ่ายมาตอนกลับก็สินั่งถ่ายกลับ ไป อย่าพึ่งเด้อว่าท่านเลยนะเคือน อ้ายสองคนแม่ลูก ไป ด้วยกัน พี่ๆทุกคนหนูอ่านท้ายช่วงแรกๆก็อาจจะบ่ค่อยได้ยิน แม่น เพราะว่า คือจังไมค์หนูพังนี่ล่ะ ช่วงแรกก็เป็นได้ยินช่วงหลังๆก็บ่ได้ยิน อันนี้อ้อมไปอีกทางหนึ่งไปทางการกลางกลางบ้าน กลางบ้าน อ้ายถ่ายรูปก่อน ถ่ายแล้ว ถ่ายสองคนนี่ คนก็สิงงสองคนนี้เฮ็ดหยังวะแม่กับลูก
เอาไม่อะไรจะขี่รถน้ำไฟเลย มันเสีนะ
แม่กับลูกเฮ็ดอิหยังวะเขาก็สิว่า
เจ้าเจ็ดเด้อ
แม่กับลูกเฮ็ดหยังวะ มื้อหนูไปซื้ออุปกรณ์ห้องน้ำมื้อนั้นที่หนูลงคลิปไปตั้งแต่ จักอาทิตย์แล้ว
อืม
ประมาณอาทิตย์ได้แล้วล่ะค่ะ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนี่ค่ะ
ไปยัง
ที่ว่าไปซื้ออุปกรณ์ห้องน้ำแม่นบ่
เออไปยัง
แล้วก็มาซ่อมห้องน้ำนี่ไงซ่อม
อืม
ห้ามื้อแล้ว มื้อนี้มื้อที่ห้าไป
ไม่แล้ว ที่หาแล้ว
สี่มื้อห้ามื้อแล้วพี่ๆทุกคน
ที่มือ
แล้วห้องน้ำก็บ่ทันได้แล้วอยู่จังว่าบักโดน แต่ว่ามีปูกระเบื้อง ทางข้างเพิ่มเติม นิดหน่อยแต่ว่าบ่แล้วเป็นสักที ขอบ่น ขอจ่มว่าห้องน้ำบ่แล้วเป็นสักที โอ้ยแดด โอ้โห แดดแบบแดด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 
อยู่โน่นก็หอยนี่เฮียนเฮียนอยู่เนาะ โตส่งเขาเขาสิเงี้ยได้ว่า
อ้าย
ซื้อน้ำส้มขวดห้าบาทมานำ
เป้าแม่พี่วันไม่ไม่
บ่มี สิไปซื้ออยู่มันหมด มาพี่ๆทุกคนฮอดเฮียนเราตอนนี้เราก็เก็บของโน่นนี่นั่น แล้วก็สิเตรียมตัวไป วัดโอเคสิสิพาคุณแม่ไปวัดอีกว่าสิซื้อน้ำแดงไปถวายเพิ่นฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ติ๊ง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 ให้นำนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ